กันครับในฐานะ
ครับผม
คนนำ
อ่า
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เลยครับเพื่อนไม่สนิท
อ่าที่มาที่ไปก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะครับผมก็อ่าได้โจทย์มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหนัง
อืม
ก่อนแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นเพื่อนในแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยเอามาตีโจทย์ร่วมกับอ่าพี่ๆทีมอ่าผู้กำกับแล้วก็อ่าพี่กรณ์ที่ชวนไปอ่าช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคได้แบบไอเดียมา
อ่า
เราก็เล่าเรื่องแบบตามหนังเลยอะไรเงี้ยพูดถึงอ่า ความเป็นเพื่อนในวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่สนิทกันแล้ว เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าในมุมมองของ
พี่พี่บอกพี่เขา
เด็กในวัยนั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เขาเขากล้องหนูอะ
คำว่าเพื่อนของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกเพื่อนก็แค่เพื่อนจะยังไงก็คือเพื่อนจะสนิทแค่ไหนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้
เรื่องส่วนเรื่องของเนื้อหาเส้นเรื่องมาจะเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทอยู่แล้วแต่ใน part ของดนตรีที่ใส่ลงไปนะมันจะเป็นยังไง
อ่า ใน part ของดนตรีก็จะมีความเป็นแบบร็อกขึ้นมานิดนึงเป็น pop rock อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าในส่วนของตัวเพลงก็จะความยากมันอยู่ที่การอ่า เอาเพื่อนๆของผมอะครับเข้ามาอยู่ใน
เออ
ในเพลงใช่เพื่อนๆแต่ว่าเพราะว่าเราเราเพื่อนเยอะไงเราเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันผมว่าเออจะให้เพื่อนอยู่ตรงไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็วางวางไว้อะไร
เพื่อนทั้งหมด อ่า เออ
ใช่
เรื่อง
งั้นก็ในครั้งนี้เนาะรวมไอดอลจากหลายวงเลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยมีใครกันบ้างเอ่ย
ใช่ครับไอดอลคนแรกก็เป็น ฮาย PAPER PLANES ใช่วงร็อกเราวงร็อกเรา ใช่ก็อ่ามีน้องอาอายที่ติดงานนะครับคนแรกแล้วก็
แท็ด ATLAS ครับผม
ใช่
พิมมาPIXXIE ค่ะ กีต้าร์ NEW COUNTRY ครับ
อาโป เจ็ดแปดเก้า TRAINEE อ่าเป็นครับพอรวมเหมือนจักรวาล ไอดอลทั้งหมดมารวมด้วยกัน
ใช่จริงๆก็เดบิวต์เป็นอีกวงหนึ่งได้ เนาะเพื่อนเนาะ
มาถามพี่ไฮนิดนึงละกันค่ะปกติก็คือเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
โตขึ้นมาอีก step ยังไง
เป็น เป็นเหยียบมาเป็นพันพุทธแล้วครับ มีไหม ไม่มีไม่มีเป็นพันธุ์แท้ใช่ โอ้เป็นหัวหน้าหมดตลอดเลย ใช่ใช่
ยังไงคะแบบว่ามีการแบบว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่คือโอ้โหแต่ละวงเขาดังๆกันนะทุกคนเลยเลือกคัดสรรยังไงที่จะมารวมกัน
จริงๆก็ พี่ๆจากทีมภาพยนตร์ก็เขาก็จริงๆเขาเลือกไปแล้ว เพราะว่าแต่ละคนมี character ที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า ความความความยากมันก็ไม่ได้เป็นความยากขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าต่อให้เราจับวางคนไหนไปวางตรงไหนอะเขาก็จะมี identity ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่าฟังเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเป็นคนนี้
อ่า อืม
แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย อ่าหลายๆคนหรือว่าเป็นผู้หญิงสองคนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นพิมมานะคนนี้เป็นอ๊ะอายนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ละคนก็ผมว่าเขาน่าจะเลือกจากความดัง แต่ละคนดังอยู่แล้วใช่
แสดงว่าแต่ละคนมีมีบุคลิกที่เข้ากับท่อนเนื้อท่อนร้องท่อนนั้นไปอยู่แล้ว
ก็จะ ใช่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 ด้วยครับผมก็เลือกท่อนที่มีคำหยาบคายนิดนึงให้ให้เพื่อนผมไป <laughs> เพราะผมพูดหยาบคายไม่ค่อยเข้า
อ่า งั้นอ่ะมาเริ่มทีละทีละคนเลยครับ มาเริ่มทีละคนเลยครับอาจจะอัดก่อนเลยครับ
เหมือนเหมือนผ่านไปเลย อ่า
เอาจากน้องแท็บก่อนเลยค่ะ
อาจจะแท็กก่อนเลยครับ
ท่อนท่อนเพลงเป็นประมาณไหน
ต้นเพลง
นะ ท่อนแรกเลย
อ่าท่อนนั้น
ท่อนเปิดเลยก็กดดันนะครับที่ได้มาท่อนแรกไม่คิดว่าจะได้เปิดแต่ก็เป็นเกียรติมากครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นรอบแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ฮาย
เออ อืม
ใช่โอเคแล้วก็
เอ้ย อย่าไกลกันขนาดนั้นเลยเรียกไฮ
อ่า เพื่อนเพื่อนฮายได้ไหม
เพื่อนไฮ
ผมไม่ขอโทษครับ ก็ใช่เขาก็มีเพื่อนฮายเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วผมใช่แล้วก็พอได้ร่วมงานก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ งานครั้งนี้ก็สนุกมากเลยครับ
ครับ
ของพิมมาเป็นท่อนแรปค่ะ แล้วก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆวันอัดก็โชคดีด้วยค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ฮายมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกทั้งห้าคนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ happy มากเลยค่ะ
เพื่อนสนิทตัวจริงเพื่อนสนิทพี่หาย
ก็ จริงๆท่อนท่อนของต้านะครับ ก็เปิดด้วยคำว่าช่างแม่ง ใช่ครับก็เฟี้ยวดีครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะครับเหมือนกับว่าโอ้โหพูดแล้วดูแก่ เขาไม่คิดอะไรมากเขาเหมือนเขาไม่มานั่งบอกว่าเพื่อนมันคืออะไรหรอกเขาก็แค่รู้ว่าคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนถึงเวลามันก็แค่แบบว่าอยากได้อะไรมันก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโอ๊ยเลิกพูดเยอะอะไรเงี้ยยังไงพวกพวกเราก็เพื่อนกันอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะน่าจะทำได้ดีครับ
ปกติกีตาร์ก็แบบมาสายลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้งนี้มาแบบกับเพื่อนๆเลย
ใช่ ใช่ใช่
ก็จริงๆไม่ไม่ไม่ถนัดครับ แต่ว่าเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่
จริงๆตอนตอนตอนน้องกีตาร์ร้องผมก็บอกให้เขาร้องแบบเป็นตัวเขาเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็น character ของเขาไปเลยอย่างเงี้ยคนก็จะรู้เลยว่าเป็นน้อง
อาโป
อ๋อก็ ของโฟก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้มาแรปอะไรอย่างเงี้ยแบบพลิกบทบาทอย่างในรายการก็จะเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าโฟแบบร้องบ้างเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรปยังไม่ได้เห็นก็มีโอกาสได้แรปก็ ให้โอกาสได้โฟแบบมีบทบาทใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณ จี ดี เอช นะ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี กันนะครับ
ครับผม
เอ็ม วี เพลงนี้จะเป็นยังไงครับพี่หาย
อ่าจริงๆอ่ะอ่าอยากให้ไปติดตาม เพราะว่า เอ็ม วี จะออนวันที่อ่า
เก้าตุลา
เก้าตุลาแต่ว่าถ้าเล่าคร่าวๆก็แน่นอนว่า represent ความเป็นเพื่อนเล่าเรื่องถึงความเป็นเพื่อนในแบบของหนังเรื่องนี้ครับผมว่าแบบว่าโอเคอ่าเนื้อเพลงแต่ละคนแต่ละท่อนออกมานำเสนอยังไงอ่า mood ของอ่าเพลงรวมๆมันจะแบบว่าเป็นความเพื่อนที่ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆอย่างที่บอกนะคือแบบก็เล่าในแบบของเราแต่ละคนก็เหมือนออกออกมาพูดคุยกันอ่าที่มาก็คือเหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนต่างวง
อืม
ที่เป็นเพื่อนไม่สนิท เราจะมาพูดคุยกันยังไงจะมาบอกอ่ามาเล่าความเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองยังไงหนังก็จะเล่นไปในแบบนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอ่าอ่าพี่ๆนักแสดง
นักแสดง
พี่ๆนักแสดงด้วยเขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะเชื่อมกับหนังในเรื่องของอ่าการที่เหมือนแบบรวมตัวกันมาสร้างหนัง ในนั้นมันก็จะมีความ relate กันอยู่ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้นะเราต่าง เราต่างวงเนาะที่แบบโอ้โหแตกต่างกันไม่คิดว่าจะมารวมตัวกันได้ใน เอ็ม วี
ครับ
เป็นไงบ้างคะน้องฮาย
ก็ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมองถึงความแตกต่างขนาดนั้น ผมว่าดูเอ้ยโอเคแบบว่าเข้ากันอยู่อะไรเงี้ยดูตอนแรกผม list มามีน้องทัศน์มีนู่นนั่นนี่อะไรอ๋อเป็นไอดอลเอ้ยงั้นก็ไม่ยาก ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราเราเป็นไอดอลมาอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ยาก เราแบบเราเนี่ย รอยสักก็ ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้วเรามาเต็มคอเลยแล้วน้องๆมาแบบเกลี้ยงๆเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งไงเป็นหัวหน้าแก๊ง
ใช่หัวหน้า
เหมือนเหมือน
ก็ต้องแล้วแหละ
เหมือนพี่ฮายสนุกสุดเลยได้มาเจอน้องๆได้มาแบบ
อยู่เป็นเพื่อน
ครับ
วัยเดียวกัน
อยู่เป็นเพื่อน
ใช่ก็ มามารับความเป็นเด็กผมอย่างที่เคยแบบพูดไปในหลายๆที่ครับผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นน่ะสิ่งที่มันขาดไปคือ ความกล้าและความไม่คิดอะไรแบบเด็กๆมันมันมันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ในชีวิตมากๆการเป็นเด็กนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะเสี่ยงหรืออะไรเขาคิดว่ามันก้าวไปได้มากมายอ่ามากขนาดไหนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออวันนี้เรามาซึมซับบรรยากาศความเป็นเด็กเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยได้มาทำงานกับน้องๆแล้วที่สำคัญคือผมเป็นแฟนของ จี ดี เอช อยู่แล้วด้วยเขาก็เป็นแบบหนังที่แบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่าทำหนังเข้าแบบไวมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออการได้กลับมาดูหนังเขาอีกรอบหนึ่งมันคือแบบ ผมประทับใจเรื่องนี้มากนะผมพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกในวันนั้นนะเราแบบเดินออกมาแล้วฟังเพลง มัน
น้องๆน้องๆมาทำงานกับทางกับกับนักแสดงร่วมกันเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เพิ่งเจอวัน
อ่าเป็นนักแสดง
วันแรกใช่ไหม
วันแรกเดียวเป็นไงบ้างครับกับ
วันแรกก็
อา
กับกับ
น่ารัก
โปก่อนไหมอาโปก่อน
เออผมก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า แบบเรารู้ว่ามีนักแสดงคนไหนมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยแบบเจอกันสักทียกเว้นแบบว่าพระเอกของเราคือว่าเขาก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็
อ่า
ไม่เคยเจอกันสักทีคาดกันตลอดครับวันนี้ได้มาเจอก็ตื่นเต้นครับที่จะแบบว่าเจอกับเขา
ตัวท็อป
การทำงานเขาเป็นยังไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากทุกคนทำงานสนุกมาก
เพราะปกติเราเป็นคู่ T-pop เนอะวันนี้เราจะเลือกมาเป็นคู่ในสาย T-pop
ก็สบายมากครับ ยินดีรับหน้าที่นี้ครับ
ก็ต่อ
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันเจอ ไอดอลแต่ละคนแล้วก็มีความเกรงๆอยู่ครับแล้วก็พอมาเจอพี่ๆนักแสดงก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่ แต่ว่าก็ joy มากครับแล้วก็สนุกมาก
แต่อย่างจริงๆเหมือนเราแบบว่าน่าจะเหมือนมาโคจรเจอพี่ๆศิลปินกันแบบน่าจะคนละทางเลยเราเป็นแบบว่าตัวท็อปสายลูกทุ่ง T-Pop แต่มาเจอฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมกัน
ก็ ฮาดีครับ
ฮา
ตลกครับ
ไอเป็นไอดอลสายฮา
ฮา
อย่างที่มาล่ะ
ก็ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นแฟน จี ดี เอช เหมือนกันค่ะ แล้วก็ พอพอรู้ว่าแบบเอ้ยเขาสนใจที่แบบอยากจะให้เราไปร้องเพลงประกอบแล้วก็ดีใจมากแบบคุยกับทุกคนอวดแม่คนแรกเลยค่ะว่าแบบหนูจะได้ร้องเพลงให้ จี ดี เอช เลยนะอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ดูแบบค่ายนี้มาตั้งแต่แบบเราอยู่ที่โรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็วันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นอ่านักร้องด้วยนะ แล้วก็ได้เจอกับ เอ่อพี่ๆนักแสดงค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ติดตามผลงานเข้ามาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ได้เจอตัวจริงก็ เห็นการทำงานของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวของผมก็คือ ตอนแรกที่ได้รับข่าวคือดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนพูดแหละผมว่าทุกคนก็ love จี ดี เอช อยู่แล้วครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ จี ดี เอช มากๆเพราะว่าเราเป็นศิลปินนะ T-pop อะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดงอะไรเงี้ย
เราเป็นที
ซึ่ง ใช่ซึ่งแบบ ซึ่งเอ่อโปรเจกต์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ก็อย่างที่พูดก็คือนักแสดงที่ทุกคนก็คือน่ารักมากๆ nice มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกับทุกคนเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับ
เรามีแววที่จะแบบว่าโดนจีบเป็นพระเอกพระเอกหนังบ้างไหมหรือยังไง
ก็ ถ้าเกิด ขาดนักแสดงแท็ด ATLAS พร้อมตลอด
อ่ะงั้นไหนๆเพลงก็ออกแล้วเนอะเดี๋ยวมีวันที่เก้าเราติดตามกันงั้นวันนี้ขอสักหนึ่งท่อนดีกว่า
ได้เลย โอเค โอเค one two three
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะ อ่ะงั้นเราฝากเลยค่ะฝากที่จะแบบว่ารอติดตาม เอ็ม วี วันที่เก้า
ครับผม
หนัง
โอเคหนังฉายวันที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบตุลา
ยี่สิบหกยี่สิบหกตุลาโอเค
ตุลา
แล้วก็ฝากเพลงของเราด้วยนะครับเพื่อนไม่สนิทครับก็จะมี เอ็ม วี ปล่อยวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ครับ แล้วก็หนังนะครับจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ใช่อยากให้ทุกๆคนไปดูนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่อาต้านะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่สำคัญเป็นการเชิญนะครับผมจากผู้กำกับ เอ็ม วี มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ เรื่องแรกและที่สำคัญมันว้าวตรงมันเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาทำได้ดีขนาดนี้นะครับอยากให้ไปดูมากๆครับ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ